มามาพี่น้องหาข้าวหาน้ำมากินนำกันตำบักหุ่งครับไอ้ปิ้งปลาขาวเอ้ยบ่แม่นปลาขาวปิ้งปลาตะเพียนตะเพียนหางแดงนี่ข้าวเหนียว กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ยข้างขนาดพี่น้องมากินข้าวพี่น้อง ตำบักหุ่งตำบักหุ่งแล้วของหันเนี่ย อืม อืมคือบ่ล่ะ อืมกินกับปิ้งปลาขาวตัวใหญ่ ข้างขนาดพี่น้อง บ่มีปลาขาว กินกับปลาตะเพียนตัวใหญ่ อืม ตำบักหุ่ง เยอะอืมกระถินก็มี กระถินอยากสิแก่จักหน่อย อืม ตำบักหุ่งก็แซ่บพี่น้อง อีสานบ้านเฮาเนาะอืมมาเด้อ <laughs> บู แซ่บ อืม เข้ากันไหมยัง ตำบักหุ่งใส่บักกอก ปิ้งปลาตะเพียน ปลาเด้อมันแบบแบบผม เอาแบบว่า อืม กินข้าวยามเบรกพี่น้อง เฮ็ดงานพักเที่ยง จำน้ำ โอ้ แซ่บกว่านี้ก็บ่มีแล้วพี่น้อง โอ้โหแซ่บ มาละ โอ้ย ช่วงว่าง ปิ้งปลา อุ้ยอุ้ยเฮีย มาละ พี่น้อง นี่แปะบักกอกใช่ป่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะมาเด้อ อืม อืม กินกับไอ้ ตะเพียน ย่างไปเพียน อืม โอ้แซ่บเลย มาหา หาข้าวหาน้ำมากินนำกันพี่น้อง สิอยู่ใกล้หรือสิอยู่ไกลสิอยู่ ในประเทศหรือต่างประเทศหาข้าวหาน้ำมากินนำกันครับ ตำบักหุ่งแซ่บๆบ้านเฮาเนี่ย อืม ปิ้งปลา อืม ปิ้งปลาตะเพียนหางแดง แซ่บบ่ยังเนี่ย โอ้ย เบื่อ มามาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันเลยมะ คุณนะบู๊ยตำบักหุ่งแดงๆกรอบๆอ่ะ อืม อืม ว่าพี่ลองย่าง ห้อยเกลือย่างครับเพิ่ม บ่ได้เอาใส่บ่ได้เอาเกลือเขาเนี่ย เดี๋ยวไม่ย่างรถเนี่ย เอาล่ะพี่น้อง วันนี้กับพ่อไปซ้ำนี่ เพื่ออยากให้เฮ็ดคลิปอิหยัง คอมเมนต์มาเด้อครับอยากให้กินอีหยังอยากให้เฮ็ดคลิปอิหยังคอมเมนต์มาครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมเลยเด้อครับขอบคุณปา Channel สีล่าไปเพียงซ้ำนี้สวัสดีครับผม